ชัดเลยนะ นี่คือโปรมึงดูไว้ ดูไว้ ดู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 พวกมันวับโอ้โห โอ้โปร vs โปรแล้วทุกคนดูดิโปร vs โปรจังหวะนี้โอ้ไอ้เหี้ย ว่าเข้ามาในเซิร์ฟไหนวะเนี่ยโอ้ ดูดิ ดูดิดูดูดูมันใช้แค่ตัวตายดูมันวิ่งเร็วขนาดไหน โอ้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 วิ่งวิ่งมันยาชัดไหมชัดไหมถามใจเธอดู ชัดไหมถามใจเธอดู ชัดไหมรายงานหรือยังรายงานแล้วครับ ชัดไหม ชัดไหม ดูดูดิชัดชัดไหมชัดไหมทุกคนชัดไหมชัดไหมชัดไหม อยากจะไปฆ่ามันอยู่หรอกแต่คือมันวิ่งมันยาวกูฆ่ามันได้เหรอ เฮ้ยสวยนะฆ่าไปเลย โอ้โหโอ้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 ไม่โปนี่ กูจะให้เอาตีนถีบแน่กูจะ ไม่โปนี่กูจะให้เอาตีนถีบแน่เลย กูกำลังฟังเพลงปาติจ้าโลอยู่เนี่ย กำลังฟังเพลงปาติจ้าโรเนี่ย แต่รู้ตัวแล้วว่ากูโดนมองอยู่ มันมีแสดงที่หาไม่รู้อะ ทรงพลัง ทรงพลังทรงพลังทุกคนดูมันทรงพลังจริงๆทุกคน เออทรงพลังจริงๆทรงพลังเจอโปรอีกแล้วเออทรงพลังดูจังหวะนี้นะทรงพลังกลับไปแก้แค้นนะจังหวะนี้ทรงพลังได้เจอกับโปรอีกคนหนึ่งจังหวะนี้ทรงพลังได้อัดหัวไปจังหวะนี้สเต็ปล้วนๆยิ่งกว่าลูก RUOK จังหวะนี้ ลูก RUOK นะทำการยิงหัวไปไม่เรียบร้อยจังหวะนี้ลูก RUOK ลูก RUOK จังหวะนี้ได้วิ่งไปหาศัตรูจังหวะนี้แล้วก็ได้ขึ้นไปแล้วก็ชักซองมายิงนัดหนึ่งตอนนี้เจ็บมากจังหวะนี้ ลูก RUOK บอกไม่หวั่นไม่หวั่นไม่ไหวจังหวะนี้ลูก RUOK บอก มาสองตัวโอ้จังหวะนี้ลูก RUOK สับหัวไปจังหวะนี้ลูก RUOK ยิงซ้ำนะจังหวะนี้โอ้โหลูก RUOK ทำท่าเก่งครับจังหวะนี้ ลูก RUOK เจอโอ้โห เจออันโรนะ จังหวะนี้นะลูก RUOK จังหวะนี้ไต่เดินเข้าไปแก้แค้นนะจังหวะนี้ได้ยิงไปหนึ่งแม็กกระสุนแล้วจากนั้นก็โดนโปรเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะ จังหวะนี้นะลูก RUOK ไม่ยอมนะบอกว่ากูไม่ยอมโดน ลูกอาโยเคจังหวะนี้ต้องงัดฝีมือขั้นสุดออกมาสู้ครับตอนนี้ลูกอาโยเคได้ทำการ โอ้โหลูกอาโยเคมี skill พิเศษด้วยนะครับโอ้โหตัวละครใหม่นะครับลูก skill อาโยเคนะ ลูกอาโยเค ทำการใช้ skill พิเศษนะลูกอาโยเคจังหวะนี้ทำการใช้ skill พิเศษจังหวะนี้ลูกอาโยเคใช้ skill ของอาโยเคนะครับดึงหัวนะครับโอ้โหจังหวะนี้ อาโยเคจังร้องกรีดนะครับจังหวะนี้เหนือกว่าอาโยเคไม่มีใครอีกแล้วนะรู้การเกิดนะครับจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โหจังหวะนี้โปรมึงจะโปรเพื่ออะไร ดูครับจังหวะนี้ได้วิ่งเข้าไปอัดหัวไปเต็มๆนะครับโอ้โหทะลุกำแพงแล้วก็วิ่งมาใส่ปอยแล้วนะโอ้โหจังหวะนี้ลูกอายุเคได้ทำการพุ่งไปพุ่งทะลุทุกสิ่งพุ่งทะลุทุกอย่างจังหวะนี้ได้พุ่งทะลุทุกสิ่งและทะลุทุกอย่างเผื่อไปฆ่าคนอีกคนที่ชื่อว่าลูก CG จังหวะนี้ลูก CG ยืน จังหวะนี้ ลูกอาโยเคทำโอ้โห ดู โอ้โห RUOK บอกเลยว่าต้องร้องกรีด ตอนนี้ RUOK ยังต้องร้องกรีดโอ้โห RUOK ลูกคุณนี่โหดมากเลย ตอนนี้นะครับลูก RUOK จังหวะนี้ได้วิ่งไป มึงเชื่อป่ะกูจะจับภาพอ่ะ โอ้โหลูกอาโยเคได้อัดหัวไปหนึ่งแม็กกระสุนโอ้โหยิงไม่โดนแต่มันก็ยังจะตายอยู่โอ้จังหวะนี้โอ้ได้วิ่งพันยาแต่ก็โดนคนอื่นตายฆ่าไปจังหวะนี้ได้ใช้ skill พิเศษทั้ง skill เคลลี่ล่างเวล8,000,050ตอนนี้ลูกอาโยเคได้นอนตายเป็นกบเขียดแล้ว ขอบันทึกภาพกันเลยแหละ จังหวะนี้นะครับลูกอาโยเคได้ทำการเกิดใหม่มาเรียบร้อยผมได้เห็นชีวิตของลูกอาโยเคเต็มๆแล้ว จังหวะนี้ลูกอาโยเคทำการ ตอนนี้ผมพยายามจะลุมหัวเพื่อ เฮ้ยปอมันเกิดใหม่นะ ลูกอายุโอเคได้ทำการตายนะ ลูกอายุโอเคทำการ เลิกเล่นแล้วไปกรอกน้ำให้แม่นะครับ ลูกอายุโอเคทำการเลิกเล่นแล้วไปกรอกน้ำให้แม่นะ ลูกอายุโอเคบอก ไม่นะ ฉันไม่ได้เล่นเกมแล้วไม่ ป้าเป็นคนอย่างนี้ไม่ยอมซักผ้า ไหนดูดิไอ้ ลูกอายุโอเคมันยังกลับมาไหม ยอดยอดเอสเอสปาร์ตา ตัวนี้ ลูกอายุโอเคมีคนที่เลเวล800โหลูกอายุโอเค